สวัสดีครับ วันนี้ จะมาเอาอาหาร มาให้น้องหมา นี่ก็จะเป็นไก่ต้มนะครับ เดี๋ยวจะไป คลุกรวมกับข้าว ตอนนี้ฝนก็ตกหนักมาก เดี๋ยวเข้าร่มก่อน
ต้มสองหม้อสามหม้อสามรอบ
นี่เมื่อกี้มีตัวนึงใช่ไหม
เออตัวเทไว้อีกก็ต้องมีเยอะอยู่เผื่อมันมาข้าวไม่ทันบูดหรอก หลายๆกองอ่ะเอออ่ะพอแล้วโอ้ยเยอะไป
เยอะ จะจานมา
เอาจานตักคืนหน่อยเออเยอะไป เต็ม หมดทุกส่วนสัตว์โยนขึ้นไปเดี๋ยวได้ลงสักบ่อก็มีพื้นที่ละ กดลงเม็ดอ่ะไป
หลายร้อยชีวิต รอคอยอาหารอย่างมีความหวัง แป๊บนึง รอก่อน
โอเคโอเคลูก
ผมว่าติดหน่อย
นี่เราถูกพลาสติกปูไว้มันจะได้แยกๆกันไปตัวที่ไม่เข้าไม่
โอเค
มามาลูกมามา
นี่เลย
มาไม่กล้าเข้ามากินไงที่เห่าๆอยู่เนี่ย มากินลูกกิน นะจะกินไก่ละ
ใจเย็นใจเย็น
อ่ะเทไว้บนถุงเลย เทแอบไว้ข้างหลังเดี๋ยวไอ้พวกนี้มาแย่ง
นี่นะ
เทแอบไว้ข้างหลังกองทราย เอาถุงปูแล้วโอ้ยอยู่ตัวเดียวอยู่บนนั้น
อุ้ยผักนั้นสวย
มาเร็วๆ แอบอยู่ในนั้นนะตัวหนึ่ง เออไปเทแล้วก็ไปเดี๋ยวมันก็มา